ยุ่งกะสิไหล มา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า นี่มานี่ เดี๋ยวพาเบิงอันนี้แฝดกระถินค่ะ ที่เขาบอกว่าแฝดกระถิน ดอกเป็นพวงพวงอย่างนี้เห็นปะดอกมันสีเงาๆอย่างสิ แฝดกระถินคือกันเลย แต่ว่าที่เขาว่ามีพิษเนี่ยคือเม็ดมันมันระคายเคืองกระเพาะน้อยแค่นั้นจ้ะ เขาก็ว่ามีพิษแล้วบ้านเนี่ย มาใบ ใบงิกคือกันกับอันกระถินหวานนะจ้ะ แต่ว่าดอกเขาจะเป็นพวงระยะบางสิ เดี๋ยวกระถินเขาอยู่ใส่ ผู้ ผู้พึ่งผู้พึ่ง โอ้ย จังเนี่ย จังถ้ามันงามๆมันก็สิคล้ายๆกันเนี่ยใบมันเห็นบ่ เนี่ย พวงน้อยพวงใหญ่พวงยาว แม่ขวัญว่ามัน ผสมพันธุ์กันเนี่ยเลย เนี่ยอันนี้ที่เขาว่าที่เขาบ่ให้กินนะคะ เดี๋ยวตัวกิน น่าไงล่ะลูก สองสิงสองสิงไหมนี่ ครับ เอ้ยยุ่งยุ่งยุ่งตัวห้าวบ้าน ครับ เออ เบิ่งแฝด เดี๋ยวใบมันสีนั่นอยู่เด้ ใบมันหน่อยใบมันหน่อยกว่ากระถินอยู่ค่ะ ใบน้อยกว่ากระถิน ตัวนี้ตัวนี้เป็นแฝดกระถินแล้วก็เดี๋ยวกระถินเอาอยู่ใส่แล้วลูก นี่บ่น้ำมัน อืม ว่ามันเห็นกระถินว่ามี บ่เห็นเอานางต่อ <laughs> มาโอ มาโอจะเอาอะไรมาโอสิลอยขนม มาโอสิลอยขนม ครับ อะไร อะไร สวัสดีค่ะ พี่น้ำผึ้งสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณโอปอ โอ้ย เข้าป่าแถวหลังบ้านสวัสดีค่ะ คุณสมบูรณ์สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณของขวัญ มันคือต้นคล้ายมันจะคล้ายๆกระถินค่ะ มันจะมันจะคล้ายๆกระถิน แต่ว่าเขาบ่ให้กินตัวนี้ ค่ะ อืมครับผม ไปแล้วสวัสดีหน่อยสิลูก อืม ไหนเรื่องสวัสดีหน่อยครับ นั่น ไปแล้วตัวอิจฉาตัวอิจฉา แม่แม่ แม่เล่นกับผมคนเดียวแม่เล่นกับผมคนเดียว ลิโอเจ็บขาค่ะ ลิโอเจ็บ ตัวอ้นอัวทั้งไอทั้งนองบัด อ่าสวัสดี Midsommar นะจ๊ะ หรือว่า Midsummer ของสวีเดนจ้ามื้อนี้ บ่แม่น Midsommarafton มื้ออื่นเป็นมื้อมัน แต่ว่าวันนี้เป็นวันหยุดแล้ว งานกลางหน้าร้อน วันดอกไม้บานกลางหน้าร้อนค่ะจะเป็น เขาจะจัดยิ่งใหญ่แต่ว่าปีนี้บ่ได้จัดหยังแล้วค่ะ ปีนี้เขาก็ โคโรนากันอยู่เนาะอืม ก็เลยบ่ได้จัดหยัง บ่ได้จัดหยังหลายแล้วก็ Midsommar ดอกไม้จะบานสวยค่ะ ถ้ามีงานเขาก็เด็กน้อยเขาจะแบบเก็บดอกไม้ป่าดอกหยังมาเฮ็ดอัน มงกุฎมงกุฎดอกไม้ล้อมหัวแล้วก็ไปเต้นรอบอัน เสา Midsommar กัน เสา Midsummer ค่ะอืม ตัวนี้กระดงหญ้าเอ็นยืด สวัสดีค่ะคุณยายพา มาตัวหญ้าเอ็นยืดก็จะมี นี่เริ่มหญ้าเอ็นยืดดอกเริ่มมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพิษจ้ะสวัสดีจ้า คุณพิซซี่ป่ะ ยาเอ็นยืดนี่มันเป็น ยาซอยลดความดันเด้อค่ะ คนความดันต่ำนี่ แม่ขวัญว่า ต้องกินอย่างระวังอะจ้ะ คนความดันสูงน่ะเหมาะอยู่ อันอันนี้อันนี้เขากินไม่ได้ค่ะพี่ พี่น้ำผึ้งตัวนี้กินไม่ได้ หรือ แต่ว่าเขาว่าเฉพาะเม็ดมันนะคะที่มันระคายระคายเคืองกระเพาะ แต่ว่าโตมันก็ บ่ปานใดบ่มีหยังบ่มีพิษนะ ไม่โอยาก สวัสดีค่ะ คุณสุดาพรพุ่น พระเอกเข้านั่งมิวสิกอยู่ผู้เดียวพุ่น เพเล่เนี่ย มาหาแม่หาน้อง เพเล่เสียน้อยครับ เล่นกัน เดี๋ยวอย่ามา สากล้องแม่ขวัญ เพเล่ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณบ้านซับถาวร ค่ะ กลอสมิสโซมาจ้า หน้าตาเพิ่งตื่นมา เอาอะไรไหมเด็กๆ เข้าป่า เข้าป่าละเมาะ เข้าป่าละเมาะ ซุ่มผัก ซุ่ม วัชพืชส่วนมาก มันก็จะอยู่ตามป่าละเมาะนะคะ เพราะว่าอยู่ในป่าอีหลีก็สิบ่บ่ปานใด ในป่าอีหลีบ่ปานใด ต้องเป็นแบบเดินเขา เดินป่าละเมาะที่เขาแบบว่า เอาดินมาทิมหรืออย่างนี้สิค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแสงเทียน สวัสดีจ้า สวัสดีครับผม วันนี้มาสองหน่อจ้า มาเที่ยวน้ำสองหน่อ ครับ ขี่ขี่บนขี่บนไปเลยขี่บน อัน ว่าสิมาเก็บผักโขมค่ะ เพิ่นว่าสิ อบชีสเหรอ ผักโขมอบชีส ไปเลยยุ่งแสนแปดเลย ยุ่งมาแล้ว ยุ่งมาแล้ว แล้วก็ ประมาณ สิ้นเดือนนี้เห็ดเหลืองกับพ่อเก็บค่ะ นะเบิงเบิงจากประวัติที่แม่ขวัญเก็บมา เดี๋ยวตบยุงตบยุง ตบยุงเบิงยุงยังบ่ทันหลายปานใดช่วง ช่วงเก็บเห็ดเหลืองแรกเนี่ย ยุงก็สิหลายแล้ว ช่วงเก็บเห็ดเหลืองแรกยุงยุงก็เยอะ สวัสดีค่ะคุณสุภาพ อัน เออป้าสตรอเบอรี่ไร่สตรอเบอรี่เขาเริ่มเขาเริ่มให้เก็บกันแล้ว ไร่สตรอเบอรี่เริ่มเปิดแล้วนะคะ เปิด มือที่ มือที่สามบ่ มือที่สามหรือมือที่สี่เนี่ยค่ะ บ่ได้ไปเก็บน้ำเขาค่ะแม่ขวัญเฮ็ดงาน มื้อนี้มิดสมมาเป็นวันวันหยุด วันหยุด เฮ็ดงานก็สิได้ประมาณสองแรงอยู่ค่ะ แล้วแม่ขวัญเฮ็ดเข้าบ่าย แม่ขวัญเข้าบ่าย เดี๋ยวแม่ขวัญให้เบิ่งดอกไม้ ดอกไม้บานเต็มเลย นั่นค่ะ เห็นบ่สีม่วงๆข้างในค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ ปราศิพรมาจ้ะ ชื่อนี่บ่ข้อยก็อ่านไปเรื่อยเด้ โอ้แม่นค่ะ คุณสุดาพรทั้งทั้งภาคใต้เขาเก็บไปแล้วสวัสดีค่ะป้าไก่สวัสดีจ้า อ๋อขอบคุณมากค่ะ ชื่อเปเล่ครับผม สวัสดีค่ะ คุณนิพาพร นี่นี่เพเล่ ชื่อเปเล่ครับ เปเล่ตาสีฟ้าครับ เปเล่เป็นรูปหล่อใช่ไหมลูก เปเล่เป็นแมวรูปหล่อครับ เนี่ยเบิ้งดอกหญ้ารุ่นนี่งามงาม ขึ้นเยอะเลยขึ้นเยอะเลยแมป สวยมากอ่ะ เนี่ย แม่ขวัญเคยคิดว่าจะขุดไปปลูกอยู่ อย่างเงี้ยแหละเรากะเขาก็เก็บกันไป เฮ็ดมงกุฎเฮ็ดหยังสิค่ะนี่กูกำลังขึ้นมาหลายเลยนี่กำลังขึ้นมาหลายเลย ดอกไม้ป่าบ้านนี่จ้ะ สวัสดีค่ะคุณ โอ้ผักบุ้งจะปอนเป็น บอบอค่ะอ่าจะปอน ผักบุ้งฝรั่งหรือผักบุ้งญี่ปุ่นนี่คนเป็นโรคไตบอบอควรกินค่ะ เพราะว่ามันเป็นกรดเยอะน่ะแล้วมันสิแบบ ไปสะสมเราไตมันสิขับออกยากค่ะบ่บ่สมควรกินค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปาดมาค่ะมามาชมดอกไม้ป่า มันสวยมากมันสวยมากมันสวยมากขอบอกเบิ่งดู คือของปลอมนี่ละดอกไม้ป่าบ้านนี่แหม่ เราก็เต็มเลยพุ่นเราเห็นบ่ พุ่นเป็นม่วงม่วงเต็มอยู่ เป็นแม่นหมดเลย แม่นอันเดียวอ้อยต้อยเฮา ลูกพี่ข่อยสองน้อยไปทางใด มา เอาทางใน เต็มเลยค่ะ เอาเก็บดอกไม้ดีกว่าเฮา <laughs> เก็บดอกไม้ดีกว่าไหมวันนี้เนี่ยเห็นมัน จังซี่เขาก็เก็บไปใส่แจกันได้ค่ะเอาถอนรากถอนโคน ซุ้มนี่ก็เป็นวัชพืชค่ะก็บ่เป็นหยังพุ่น บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี่นี่จุ่มนี่จุ่มนี่จุ่มนี่พาดมาเจ้าเบิงพุ่น แล้วก็แม่นไปหมดนะคะสีม่วงค่ะสีม่วง แบบ มันเลิศมากมันเลิศมากนะ จุ่มนี้ดีกว่าเราแค่นี้เราก็ได้ พ่อใส่แจกกันแล้วค่ะ ได้ได้พ่อใส่แจกกันแล้ว เก็บดอกไม้ค่ะกินกินบ่ได้เด้อ เพเล่ไปไหนละลีโอ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บหลายๆดอก เก็บหลายๆอย่าง มิดสมมาค่ะงาน กลางนาฮ้อน มิดสมมาเป็นวันหยุดวันหยุดสวีเดน มันหลายมันหลาย มันหลายสวยด้วย สวยด้วย บางเที่ยมันจะออกแบบเนี้ยม่วงม่วงน้ำเงินม่วงม่วงน้ำเงินแบบงามๆ สวยสวย อันนี้ก็กลางเดินเอาไปนั่งบ่ ถอนไป เดี๋ยวเขาก็มาตัดถิ่มค่ะเป็นเป็นวัชพืช โอ้ <laughs> เอาเข้าห่มก่อนค่ะ เข้าห่มก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวสิเป็นแนวอื่นก่อน ลีโอเจ็บขาเมื่อเช้าแม่ขวัญเบิ่งแล้ว เป็นหยังวะสันเนี่ย อ้าวไปเล่ไปไหน ไปเล่ไปใส่ลูก อากาศดีค่ะ เป็น summer ที่แบบว่าอากาศสดใสมาก ไปเล่ถ่ายอยู่ในห่มค่ะ ความเป็นส่วนตัวสูงพุ่น เป็นแมวป่า ถ่าลีโอเลียนไปไกลๆ <laughs> จอบดักลีโอ จอบดักลีโอ เขาจะเก็บก็เก็บเกือบทุกดอกค่ะ ถ้าเขาไปเฮ็ดมงกุฎเฮ็ดหยังกัน นี่นี่ อือ นี่ไง สวัสดีค่ะ คุณวงเดือนสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ คุณพองพันธ์ คุณบุญทินมาจ้า สวัสดีค่ะ คุณไก่มาจ้า โอ้คุณ เก็บเก็บดอกไม้ค่ะ Midsommar เบยตาม ตามฤดูกาลเก็บ Midsommar เนี่ยเนี่ยดอกเนี่ย สีม่วงม่วง มีสีม่วง สีชมพู สีแดง สี ขาว นี่นี่ มันมันมึนได้ดุดเนี่ยมันมึน เป็นอันนี้เป็นวัชพืชที่ เขาเรียกว่าวัชพืชที่หนาด้านหนาทนมากตัวนี้ ตอนแรกๆมันเป็นพืชนำเข้าจากต่างประเทศค่ะตัวนี้ มันเป็นดอกไม้นำเข้าแล้วก็แพร่แบบเดี๋ยวก็มีปัญหากับกับทั่วประเทศเลยตอนนี้ มันเฮ็ดให้ มันเฮ็ดให้ตัวอื่นแบบว่าบ่ใหญ่นะ เป็นหญ้าที่แบบว่ากินพื้นที่ตัวอื่นหมดเลย แล้วก็ทนกำจัดยาก แต่ว่าสวยแต่ว่าสวย แต่ว่าสวย ตัวเนี้ย เขาตีเป็นวัชพืชแล้ว แต่ว่าบางคนก็ปลูกอยู่ แต่ว่าต้องควบคุมมันดีๆ ต้องควบคุมมันดีๆ มันมันแพร่เร็ว ขยายเร็วมาก ขยายได้ทั้งหมากแล้วก็ทั้งทั้งทางรากนำ มันก็เลยแพร่เร็วหลายตัวนี้ มันสิเป็นพิษเป็นภัยกับอันพืชตัวอื่น พิษก็เป็นภัยกับพืชตัวอื่นสีส้มนี่ก็ดอกน้อยๆนี่ น่าจะเป็นดอกหุ่นแคก หุ่นเป็นดอกขนมหมา มันหมากมันยาวๆแหม ตัวเนี้ย เขาก็จะเก็บกันประมาณนี้ค่ะ เก็บในทุ่งในป่าเนี่ยสิค่ะ ช่วงนี้ งานกลางนาฮ้อน อันนี้ดอกขาวๆนี่ก็เป็น clover เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ clover ไปต้มชาน้ำจ้ะ อู้มี clover clover หลาย clover หลายทั้งนี้ทั้งนี้ clover เยอะ clover เยอะ นี่ดอกขาวๆนี่ก็เก็บกินได้ นี่นี่แล้วก็นี่ค่ะ clover อ่าสามปีบานไม่รู้โรยเรานี่เองนี่ค่ะ มาตัวนี้ เดี๋ยวเก็บเก็บไปต้มชาจ้ะ นี่นี่นี่ดอกอันวัชพืชแม่ขวัญว่าบ่หันนี่นี่มีมีสีอื่นมีสีอื่นนี่ สีชมพู สีชมพู งามมาก มา ยอดสายหายไปใส่ โอ้ยผักขมแม่ขวัญโพดนี่ ปีที่แล้วงามงามเนาะปีนี้บ่หลายปานใดพ่นสีนี้ก็สวยค่ะสีนี้สวยมาก งามงามเยอะๆเห็นไหม มันจะมันจะสวยมันจะสวยเอาไปใส่แจกัน เห็นปะเมื่อเมื่อกี้กับเบื้องต้นนี่ไปแล้วค่ะ ที่บอกว่ามันมันกินไม่ได้น่ะ ดอกขึ้นมาเป็นพวงพวงเงาเงามาซุ่มนี่มันก็ขึ้นทั่วไปเลยค่ะ แต่ตามป่าละเมาะชายป่าข้างทางซุ่มนี่ซุ่มนี่จะเยอะ เพราะในป่าอีหลีมันกะมันกะบ่หลายปานใดอันนี้เขาเก็บตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เขาก็เก็บไปต้มชาค่ะ มีสีชมพู สีแดง สีขาว โอ้ยหอมค่ะ หอมดอกไม้ช่วงนี้ อันนี้เขาจะไปตากทำชาฟอกเลือดนี่สิค่ะ ขับสารพิษ อันนี้แหละ แบบมันต้านอนุมูลอิสระนะต้านมะเร็งนำต้านแก่นำถ้าซุ่มแบบต้านอนุมูลอิสระ แล้วยอดมันเฮาก็ไปกินเป็นผัก ยอด clover จังสิค่ะ นี่ ยอด clover ยอดของต้นนี้แหละค่ะ ต้นเนี้ยบอกกำลังอ่อนๆค่ะ ช่วงนี้กำลัง มันกำลังยาวกำลังซัดขึ้นมา กำลังซัดขึ้นมาให้แบบว่าให้ช่อดอกนะช่อดอกซัดขึ้นมา ช่วงนี้จังสิเอาไปต้มกินเป็นผักได้เลยเห็นไหมเนี่ยดอกขาวจังสิก็กินยอดมันกินเป็นผักได้ซูสีแล้วค่ะแล้วกระดอกซูสีเขาก็ไปตากเฮ็ดชาได้ ตากเฮ็ดชาได้ อุ้ยเราเก็บเก็บ clover ไปลวกแทนไป เพราะว่ากำลังสัตว์ ลูกพี่ครับ ยังมายุ่งกับดอกไม้อีแม่ เมื่อไหร่ได้รีโอนี่ แดดบ่ซั่นฮ้อนบ่เข้าห่มลีโอหึ ทำจมูกฟุดพิษพุดพิษ มา เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ขวัญสิโอ้ยคอยกับป้าเรื่อยเปื่อย อากาศอากาศดีค่ะ อากาศดี เพราะว่าบางปีอัน midsummer จังสี่ บางปีมันจะ ครึ้ม ครึ้มแล้วก็ฝน เพเล เพเลแลนบึบปุ๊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 บเลย สวัสดีค่ะ คุณวงเดือน ขอบคุณมากค่ะ โอ้ค่ะ คนสารคามเหรอค่ะ โอ้แม่ขวัญคนขอนแก่นสวัสดีค่ะ คุณลำเทียน แม่นค่ะ อันยอด clover ออกขมนิดๆจ้ะ แต่ว่ากินได้ไม่เป็นไรอร่อย ยอด clover ออกขมนิดๆ อุ้ย ขมหวานเด้ขมหวานเด้พี่ นี่มันสิขมหวาน อร่อยจ้ะ กินได้ไม่เป็นไร ขอบคุณมากค่ะ แม่นค่ะ คือดอกบานไม่รู้โรยบ้านเราเลย ตัวนี้ ตัวนี้ก็เดี๋ยวไปต้มสดเลยค่ะ มันบอสั้นได้ในตาก เราก็เก็บ เก็บเยอะๆ เก็บไปตากไว้ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบ ฟอกเลือดขับสารพิษจังสิค่ะ ออกจากร่างกาย จะ คล้ายๆอย่างเกาะที่รอบที่แล้ว อ๋อ คล้ายๆรากฟันสิงโตด้วย ยอดมันจะออกขมนิดๆค่ะ แล้วก็หวานด้วย หวานขมหวานขม โคเวอร์ มันจะมีจังสีขาวค่ะ จังสีขาว เห็นไหม อันจังสีชมพู ลูกลูกพี่ ลูกพี่สองสองโตกวนกัน ขาวกับชมพู ชมพูมันจะเป็น แล้วก็ขาว ช่วงนี้ยอดกำลังงาม แถวบ้านแม่ขวัญเด้ทั้งอื่นบานสิโรยหมดแล้วแหละ ทั้งอื่น อันแม่ขวัญอยู่ซานวิกเกนจ้ะ อย่าอยู่ไปทาง อยู่กลางๆไปทางเหนือ แล้วมันก็จะมาสาก็บ้านก็เมี่ยงเขา มาสาก็บ้านก็เมี่ยงเขา สวัสดีค่ะ คุณอ่อนจันทร์พาเด็กๆมาเดินป่าเล็กน้อยเก็บผักกันจ้า อาเบียเดีย ยังมั่งค่ะ เป็นดอกยังไงนออาเบียเดีย <laughs> บลาบ้าระเบ้อแม่ขวัญก็เก็บไปต้มแล้วอุ้ยแต่ว่าดอกนี่กำลังสัตว์งามเดี๋ยวแม่ขวัญเก็บนี่แหละไปกินมื้อนี้ ผักขมเบิงหนามันแล้ว มันบ่ปานใด สวัสดีค่ะคุณสุริยา สวัสดีค่ะอาจารย์นุชสวัสดีค่ะ อ่ะนั่งอีก <laughs> นั่งอีกทั้งแม่ทั้งลูก เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งเด็กๆ ไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้ว ยิ่งโคตรโคตร เป็นแมวนี่ยิ่งได้ยิ่งดีไปแล้ว มานี่แล้วไปแล้ว บ่มาหรอกค่ะเอิ้นแมวนะ มานำกระบุญหัวแล้วลูกชายข่อยว่า มานำกระบุญไรแม่ ปกตินะไส้บ่มานำนะ เหงื่อออกครับ อากาศดีมากๆอันนี้ก็สวยเติบอันนี้สิบโมงกว่า สวัสดีค่ะพี่ซัน มาเดี๋ยวมาเก็บผักกันสักหน่อยเก็บดอกไม้ด้วยเก็บดอกไม้ด้วย เก็บดอกไม้มิดสมมาเห็นไหมสวยๆ แต่ว่าเก็บดอกไม้เราต้องรีบกลับบ้านนี่เหี่ยวเร็วไปแต่นายค่ะ อ๋อ แมวอยู่บ้านซื้อลีโอบ่ค่ะทั้งนี้หมาหมาซื้อลีโอแมวซื้อเพเล่ครับผม อู้นางยิงอยู่ไกลๆ เพเล่ เพเล่พี่ยิงไปใส่เออ ครับ เออ ผมมาเมื่อมานะไม่ได้มาเมื่อแม่เรียกนะ <laughs> มาเมื่ออยากมานะแม่นะ อืมว่า เบิ่งบักบรรยากาศสวยๆเบิ่งบรรยากาศอ่า Midsommar Midsummer Midsummer บ้านนี้ เอา ขยันหาใหม่มาแทะ ริว หาใหม่มาแทะ นั่นเป็นเลยเอา โอ้ กลับขอนแก่นคือสิอีกโดนอยู่ค่ะเทิง เทิงโคโรนาแล้วก็ สวีเดนเป็นประเทศซุ่มเสี่ยงเขาไม่ไปทางใดแล้วบัด เขาห้ามเข้าเหมือนคนจากสวีเดน <laughs> ชีวิตชิวๆเกินไปนะ จังว่าค่ะ คุณพิษบ่ได้เอามานำ ยังว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าเก็บผักจักแป๊บแล้วเดี๋ยวกลับบ้านนะเดี๋ยวดอกไม้เฮาสิเหี่ยวก่อน <laughs> อืม อืม แบบว่าเขาประมาณว่าห้ามสวีเดนออกนอกประเทศแล้วตอนนี้ไปทางใดบ่ได้เขาบ่ให้เข้าบ้าน เขาบ่ให้เข้าประเทศสวีคนสวีเดนอืมโอเคค่ะมื้อนี้เขาก็ มามอยเข้าป่ากัน พอประมาณสวยๆเดี๋ยวได้ดอกไม้มาเยอะแยะ งามๆนั่นนี่เดี๋ยวแทะไม้ หาค้อนหาค้อน โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ คุณพรพิมลสวัสดีจ้า อ่าชอบเพเล่เหรอเอาไปทางไหนล่ะ ร้อยเขาป้าไปแล้วไม่เอาข่อย น้ำมูนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายเล็ก เห็ดน่าจะขึ้นมาน้อยๆแล้วจ้าคุณคุณแม่ คุณแม่เล็ก คุณแม่เล็ก คุณยายเล็กสวัสดีจ้า อืม ประมาณ เบื้องจากประวัติเก่าๆประมาณสิ้นเดือนนี้ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์ช่วงช่วงหนาฮ้อนนี่สวยมากเดี๋ยวพอนับช่วงหนาหนาวที่ยาวนานเลยค่ะหนาหนาวที่ยาวนานแล้วก็หิมะลงด้วย <laughs> แม่นบ่ค่ะ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนชอบดอกไม้อึ๊บ บ่ดอกไม้งามงามเด้ ดอกไม้ดอกไม้สวยมากบ้านนี้ แม่ สวัสดีค่ะ คุณณัฐการสวัสดีจ้า ดอกไม้สวยมาก ดอกไม้สวยมาก ดอกไม้สวยแล้วก็เยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บเหตุการณ์สวัสดีค่ะ คุณรจนา คุณอ่อนจันทร์นะไปเล่นรูปหล่อครับ ไปใส่แล้วก็บ่รู้ อีแม่กับปลีโอจักเฮ็ดหยังว่าซั่นเด้ โดนๆใส่สิ แล่นนำเข้าป่านำนะคะ จะว่ามีปีที่แล้วเนาะที่แม่ขวัญเก็บเห็ดนะคะใช่เข้าป่านำช่วงท้ายๆฤดู โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณสุภูสุขคนนะคะ ขอบคุณหลายๆที่มาคุยกันโอ้ยดีใจค่ะ มีกำลังใจหลายๆเลย กะขอบคุณหลายๆ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขวัญไปไล่ตอบจ้ะโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนค่ะขอให้ขอให้สำบายดีสุภูสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ คุณศิริรัตน์ อัน เฮ็ดเริ่มออกแล้วประมาณปลาย ทั้งอื่นนะคะเริ่มออกปลายเดือนเนี่ยค่ะ ที่แม่ขวัญเคยเริ่มเก็บวันที่สามสิบเลย แต่ว่าปีนี้บ่รู้ว่าเป็นจังไดแต่ว่าอากาศแต่ละปีบ่คือกันค่ะ แกบ๊ายบาย ขอบคุณหลายค่ะสำบายดีสุภูสุขคนค่ะ ดูแลสุขภาพจ้าบ๊ายบาย